โอเค ลุยส์ เราไปกันดีกว่าไป เสียงอะไรอ่ะ เออ
ไม่มีทางหน้าพอจะพักสักแป๊บไม่ได้หรือยังไงเนี่ย
เอ้าทางพังแต่เดี๋ยวก่อนนะ คุณแมลง
เราน่าจะเดินวนไปได้
มาจากไหนเนี่ย
มาเร็ว
ผมมันออกมาเรื่อยๆเลย โอเค น่าจะต้องลงไปละ ทางพัง แต่ลีออนนายกระโดดไปก็ได้นะ เอาจริงๆ โดดขึ้นข้างบนซิ ไม่ใช่โดดข้างล่าง มันก็ไม่ได้ไกลอะไรจนกระโดดไม่ได้เลยนะ เออ ทางนี้เหรอ อุ๊ย <laughs> นี่หลอกผมไม่ได้หรอกครับ ผมรู้ ลูอิสยิงไปก่อนนะ คือมี quest อยู่ตรงนี้สำคัญมากเลย เขาบอกให้ทำลายรังของแมลงครับ โอเค รังทางเข้าของแมลง ซึ่งเป็นยังไงผมก็ไม่แน่ใจ ลงมาก่อนดิ รังทางเข้าของแมลง ทางนี้ไปไหน
ฉันโคตรเกลียดแมลงเลย
อ๋อ มันก็ทางเดียวกัน
ช่วยจัดการให้ทีซี่ได้เปล่า
ฮะ
ช่วยหยุดขยับปากและขยับปืนแทนจะได้ไหม
เฮ้ยฉันเป็นฝ่ายใช้สมองนายก็ใช้กำลังไปสิปะโถ
อ๋อ นี่ไงรังมัน ใช่หรือไม่ ใช่ไหม เอาไม่ใช่ แล้วรังมันอยู่ไหน ไอ้ที่ต้องไปทำลายทางนี้เหรอ มืดมากเลยนะลีออน อุ๊ย ไม่ใช่ นี่มันหีบ อะไรอะโอ้ทองคำแท่ง ก็ยังดี ทางนี้มุดได้ มุดไปไหนอ๋อนี่ไงพ่อค้าโถ่เอ้ย
Welcome.
ลุง
Well.
โอเค ผมมีของมาขายเยอะเลย เดี๋ยวขอผสมก่อนนะ เม็ดม่วงอันนี้ อันนี้ อ่านะ แล้วก็นี่ ป้าบ แสนหนึ่งเลยจากหมื่นเก้า โคตรดี อันนี้ด้วย อันนี้ใส่เม็ดกลม ขายหมดเลย
Ruby's all rubbish. It makes no difference, stranger.
ทั้งหมดหนึ่งแสนสี่หมื่น โอ้รวย
I'll pay a pretty
เราซื้อชุดเกราะหน่อยก็แล้วกันครับ เหมือนเกราะเราจะหมดแล้ว มีดก็ซ่อมไปด้วย
easy.
อ่ะอัพไปเลยมีดเนี่ยเอาไว้เต็ม
You've exhausted. Get yourself
ของใหม่ก็ไม่มีอ่ะ เอาแค่นี้ก่อนก็แล้วกัน ไปลุยส์ พ่อค้าระวังนะ แมลงมันเยอะ เอานี่ไงลิฟต์ ไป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 
โคตรเหนื่อยเลย เป็นยังไงบ้างอะที่ได้มาชมเทคโนโลยีอะไรแบบนี้เนี่ย
ฉันไม่เข้าใจนายเลยจริงๆ ทำไมถึงต้องช่วยพวกเราด้วย นายไม่ได้รู้จักอะไรเราเลยนี่นะ
ก็บอกไปแล้วไง ว่ามันทำให้ฉันรู้สึกดีขึ้น
ขอร้องละช่วยตอบมาตามตรงสักทีเถอะ
ที่จริงแล้วฉันเคยทำงานให้ Los Illuminados มาก่อน
เห็นป่ะ นายก็พูดได้นี่นะ
คือการช่วยพวกนายสองคนนี่มันไม่ได้เปลี่ยนอะไรหรอกฉันรู้ดี แต่ว่าฉันก็ไม่อยากจะทำให้ใครเจ็บปวดอีกแล้วละ
ถ้าเป็นอย่างนั้นจริง ช่วยทำตัวให้มันจริงจังหน่อยสิ
เฮ้ยนึกว่าจะชม ปากเสียนะลูกพี่ปะโถเอ้ย
ลุยส์เบาๆนะ เดี๋ยวเจ็บ เดี๋ยวเจ็บก้น
เฮ้ยออกมาจากหลุมนรกนั่นได้สักที อา อากาศบริสุทธิ์กำลังร้องเรียกชื่อพวกเราอยู่ เยี่ยมเลย เพราะว่าถ้าเราผ่านไปทางนี้ เราก็เกือบจะ
อ้าว
เกือบอะไรนะ
อะไร อ้าว ลุยส์
ลุยส์
What มาแล้ว
ไม่เจอกันนานเลยนะเด็กใหม่ฮะว่าไง
พันตรีเคราเซอร์ นี่มันอะไรเนี่ย ทำไม
ก็แค่แวะมาเอาของที่ถูกขโมยไป แล้วก็กำจัดหนูระหว่างทางไปด้วยนะ ก็แค่งานง่ายๆ
แอชลีย์ ฝีมือคุณสินะ
แกต้องเร็วกว่านี้ จำที่ฉันสอนไว้ไม่ได้เหรอ ว่ามีดนั้นไวกว่ากันเยอะอ้าอ้า
โอ้โห ดวลมีด โอ้โห โคตรเร็วไอ้ยา อาจารย์กับลูกศิษย์
ไม่เลว
โอ้ โดนแล้ว
อืม นี่มันแค่เพิ่งเริ่มต้นไอเด็กใหม่
คุณถูกลัทธิบ้านั่นควบคุมอยู่สินะ
สู้เหรอ โอเค
ไม่มีใครควบคุมฉันได้ทั้งนั้น
มีด ใครก็ไม่รู้ปักมีดไว้
ฉันเป็นอิสระ ฉันเลือกด้วยตัวเอง
มีดอย่างเดียวไม่มีปืนเลยเหรอ ลีออน แล้วปืน โอ้โห มันปัก มันปามีดใส่ โอ้ เออก็มาดิวะ
พันตรี
ลุง
คุณมันคิดไม่ซื่อ
ตอนนี้สมองของฉันปลอดโปร่งแล้ว โฟกัสกับเรื่องนี้และโชว์ให้ฉันเห็นหน่อยสิว่ามีดีอะไรฮะ
เออเออโอ้มันทิ่มหน้า
ทหารกล้าอย่างคุณ ทำไมถึงมาทำงานให้ตัวประหลาดพวกนี้
ทำไมกันนะทำไมแกถึงลืมเรื่องราวที่เกิดขึ้นมาสองปีก่อนล่ะฮะ
ภารกิจจาเวียเหรอ
แกไม่ได้เรียนรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องมาสองปีก่อนเลยงั้นเหรอ
เขาพูดถึง Operation Javier ด้วยนะครับ
พวกมันตั้งใจจะฆ่าพวกเราให้ตายให้หมด ไร้ซึ่งเกียรติไร้ซึ่งความหวังเฮ้ยน่ารังเกียจชิบเป๋งเลยแล้วมันผิดตรงไหนถ้าฉันอยากให้มันลิ้มรสเหมือนกันนะ
พูดมากจริงๆ
ไอ้เคราเซอร์ ผมเข้าใจนะ ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนั้นมันไม่น่าให้อภัย แต่คุณก็ไม่มีสิทธิ์จะไปทำร้ายคนบริสุทธิ์พวกนั้น
แกก็ยังคงเป็นวัยรุ่นฟันน้ำนมเหมือนเดิมที่สนแต่เรื่องถูกต้อง
โอ้โห มันเตะทีเดียวปิวเลย ยังไม่ตาย
เล่นกันพอเลยเด็กใหม่ แกไม่ได้เปลี่ยนไปเลยสักกันนิดเดียว น่าผิดหวังจริงๆเฮ้ย
มาแค่เนี้ย
อ้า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 
โอ้ลูอิส
ดูไม่จืดเลยใช่เปล่าลูกพี่ ผู้หญิงทั้งโลกกำลังจะสูญเสียผู้ชายหน้าตาดี
อย่าเพิ่งพูดอะไรตอนนี้
ขอมือหน่อย รับนี่ไปซะ นี่คือกุญแจห้องแลบของฉันไปที่นั่นและก็กำจัดไอ้ปรสิตบ้านั่นออกจากตัวเองซะ ช่วย แอชลีย์ให้ได้นะ อ๋อ ลูกพี่รู้หรือเปล่า ชีวิตของฉันมันโคตรเฮงซวย แต่ว่าตอนนี้ คิดว่ายังไงบ้างอะลีออน คนเรานั้นเปลี่ยนกันได้ใช่ไหม
อืมตายครับไม่รอด เราเสียคู่จิ้นไปแล้ว โอเคครับก็จบกันไปแล้วสำหรับ chapter นี้เราได้กุญแจมาแล้ว โอเค แล้วเรามาต่อคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย เฮ้ยสั้นหรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเคครับบาย